ยตุภวัง ชัยมังคลัง ดังนี้เป็นเค้า ปรากฏเข้าเป็นปี สำริดถีชัยโชค ประกอบโยคเป็นมิ่ง เมียขวัญตามสมควร โบราณกล่าวไว้ คันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตา คันสมมาตรลุงตาเจ้าโคตรโพดเข้าไว้ เงินขาวลูกสาวกก เปิ้นมาคาลาย ลูกสาวปายเปิ้นไม้คาหมาก บ่อยากแค้นอีหลี ปุ้นแป้งดีพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่และตายาย วอนห้วยหำปีใหม่ฟ้าหำห้อง เดือนสามฝูงสาวงามมาโฮม บ่าวมาสมสาวงามขากวง บ่ได้อ้างว่าว่าเป็นสอง ก็เป็นดองฮักยิ่ง ลูกแก้วกิ่งพ่อแม่ประสงค์ ฝูงวงศาตายายเบื้องปู่ เจ้าฮู้แล้วตกแต่งปูนแปง เอาคำแพงมาเป็นลูกแก้วบัดนี้ ข้อยจักเชิญเอาขวัญให้เจ้ามานำกัน อยู่เทียมเป็นคู่ ให้ขวัญนางอยู่ทัดดอกปุ้มปุม บ้านจุมเจียแม่นดอกขัดเขา ทัดดอกเขาขวัญตา เกศางามตั้งไหล เทียมเท่าไม้วันดี ขอให้ขวัญชมสีทั้งสองหมู่เจ้า หีบเว้าเล่นมาเต้าในเนื้อในคิง เข้ามาอยู่ให้มันแน่นอิงติง มื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยิมขวัญเอ๋ย ยามมาตาเว็นค่ำลงลับป่าแสง ยามมาตาเว้นแดงลงลับป่าไม้ ควรเจ้าไปอยู่หนเหนือหรือใต้ ก็ให้หีบมาเทียมคิงอย่าซา ควรเจ้าไปอยู่ฟากว่าแดนไกล ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ควรเจ้ายังอาลัยนำสู่เก่า ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยิมขวัญเอ๋ย ให้มาสาเกศเกล้าทัดดอกบัวละพัน ให้เจ้ามาทาจันทร์แม่เจ้าแต่งไว้ ทัดดอกไม้ของเกศสวยรวย มวยผมงามประสงค์ใส่ซอง ฝูงพี่น้องบ้านใต้